กราบสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่
อ่า
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้ก็ต้องมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะ งวดโค้งสุดท้ายบางหันคุณตาเพิ่นกะเข้าเนาะค่ะเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
อืม อืม
ค่ะเจ็ดเก้าคุณตาให้ค่ะมางวดนี้คุณตาเพิ่นกับฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันต่องวดเพิ่นว่า ความฝันของคุณตาเคนนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ คุณตาฝันอย่างไรค่ะ
เดี๋ยวฝันก็ฝันคือเก่าน่ะ
ค่ะ
เออฝันบาดนี้บางหันน่ะ ฝันว่าแจกเนาะแจก อ่ามันเป็นแจกผู้เฒ่า มาหา
ค่ะ
อ่าย่างมาหาสามคน
ค่ะ
งวดก่อนน่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ได้มาตีให้เพิ่นตีว่าสามเจ็ดเก้า
ค่ะ
แม่ผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้งวดนี้ก็ เพิ่นก็มาสูตรเก่า
อืม
เออ หลังจากเลขออกมือนี้ มื้อแลงก็มานอนนอนก็ มาฝันอีกคือเก่า
ค่ะ
อืม
ฝันว่า ย่างมาคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ที่แรกมาผู้หนึ่ง มาผู้หนึ่งเป็นคนหนุ่มแล้วบัด
อ๋อ
เออ
เป็นเจกคือเก่าบ่ค่ะ
เป็นเป็นเจ้าคือเก่าแปลงร่างเป็นคนหนุ่มมา
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มาบาดนี้ บ่ได้พอข้าว ย่างมาอีกอัน สี่คน
อืม
อืมย่างน้ำปนกันมาเลย สี่คนต่อกัน อ่า เฒ่ากับหนุ่มก็เท่ากันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ โอ้ยไปจังได๋น้อก็เลยว่าโอ้ยก็มาเล่นน้ำนี่แหละเพิ่นว่า
อืม
ก็จังอัน ไอ้ยินข่าว อ่าว่าหันน่ะโชคหมานบ่ล่ะหมานนำเขาบ่ล่ะเพิ่นว่าหมานอีหยัง้ว่า
โอ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าลงหรอก
ค่ะ
ค่ะ
หมานเด็กกันแหล้วเพิ่นว่าถือบ่ดอก อู้ได้สิบบาทก็ได้ว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เออก็
ในความฝันบ่คุณตา
ฮะ
ในความฝันในเนาะเพิ่นถามข่าวค่ะ
ในความฝันเออได้สิบบาทว่า
ค่ะ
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 เออใครตัวละเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ อย่าลืมเด้ออันอันม่วนอันเว้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ม่วนเว้า ก็ยังว่าสิให้เขาเจ้ากินน้ำส้มน้ำหวานเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เว้าคักอะไร
เพิ่นท่วง
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้กินบ่ แต่ว่าหันเป็นเป็นคนหนุ่มอะ
อืม
ค่ะ สี่คนบ่คุณตา
ได้ยิน มาฮะ
สี่คนบ่
ที่แรกกันมาผู้หนึ่ง บาดนี้เพิ่นย่างไล่ก้นกันมาอีก สี่ เป็นหากับผู้มา อ่าผู้ก่อนน่ะ
ค่ะ
ว่าคือจังอันเพิ่นฮู้คักฮู้แน่เนาะว่าอั่นคือจังว่าว่าบนไว้อั่นอย่าลืมเด้อล่ะเฮ็ดเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เออเอออันก็บอกเขาอยู่ได้แต่ว่า เดี๋ยวอันเขามาหาก่อนจังสิบอกเขาซื้อมาให้ก็ได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอีหลีว่าจะให้พวงมาได้พวงหนึ่งแล้วก็เอาน้ำอันนี้มาให้อีกว่าน้ำส้มน้ำหวานน่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ซ้ำว่าเพิ่นมาทวงเนาะ
เออวันนี้เนิ้งมาก็บอกมันว่าไปจะได้ก็ไปซื้อมาเด้อเนิ้งว่ามันก็พาดเข้าไปอำเภอพวกพวกไร่จังได
อืม ค่ะ
ค่ะ
อื
นี่ล่ะ
ม
ความฝันนี่
ค่ะเพิ่นย่างมาแต่ทางเก่าพุ่นบ่ค่ะ
บ่มาทั้งพี่
บ้านนี้มาข้างทางพี่
มาก็ทั้งทั้ง
เออมาทางพี่
ทั้งตะวันออก
เออสุดสุดสุดผู้เฒ่ามาก็มาทั้งพี่ได
โอ้มาทางกะเก่าคือเนาะเพิ่น
ค่ะ
เออ
มาทางเก่านี่
เพิ่นก็สินี่ล่ะน้องซิมน้องใดนี่ล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าฝันเห็นเจ็ดนี่
อ๋อ
อืม
คุณตาเคน
ค่ะ
ถ้าฝันเห็นเจ็ด
เพิ่น แนวเพิ่นแปลงร่างได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เก่งเนาะ
เออพี่คือ
เป็นผู้หนุ่มก็ได้
คือ
แต่งร่างได้บ่
โอ้เพิ่นเฮ็ดได้เบิดซุแนวนั่นแหละ
อืม
ปีกายแฮ่งได้สอนให้ฟังอยู่บ่ฮูอันนี้ฮูอีภาคตานี่
ค่ะ
ฮูอันประมาณนั้นสองเมตรนี่ล่ะ
ค่ะ
ฮูดูดขึ้นนี่อยู่เทิงฟ้าพุ่นเด้
โอ้กลางคืนบ่คุณตา
จะขึ้นสีสิวสี
โอ้ ค่ะ
อ่าเนี่ยแบบสีหุ่งลงที่น้ำนี่นะ
โอ้สีสิวสีแดงหลายๆสี
เออ เออบ่ตก
โอ้
ค่ะ
หุ่งอย่างให้เห็นเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มานอนนั่นเฝ้าป่าอยู่นี่
อืม
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เห็น
ค่ะ
ถ้าเห็นเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นมื้อวันศีลมื้อเดือนดับ
มือเดือนดับ
ค่ะ
ดึกๆปีนี้บ่ทันเห็นเออ
ค่ะแต่ว่าปีนี้เพิ่นย่างมา เพิ่นย่าง
มาบอกเนาะ
เป็น
เออเออเป็นเป็นโตคนอัน
มาบอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นโต
ค่ะ
ฝัน
คนโตเจกเนาะค่ะมาเนาะปีนี้
เออเกี่ยว จังซี่บาดนี้
เป็นเป็นให้เป็นปริศนาเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าเพิ่นแต่งเป็นเล็กน้อยมาเที่ยวนี้เนาะ
เออ
อืม
เออ
บ้านนี้ถ้าเลขคุณตามักนั่นสิแปลว่าจังได
เดี๋ยวก็ห้าเจ็ดเนี่ยห้าเจ็ดสี่เจ็ดไปสิ
ห้าเจ็ดสี่เจ็ด
เออ
ค่ะ
สามตัวเลยคุณตา
ถามตัวว่าหนึ่งสี่เจ็ด
ค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ด
หกห้าเจ็ดไปสิล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเอาขึ้นเอาลงไป
เนาะตัด
ค่ะ
เออ
เด่นเนาะค่ะเนาะ
เออ
บ้านนี้หกนี่คุณตานี่
อืม
ฮะ
หกนี่คุณตานี่บ่ดีใช้ผู้ชายผู้หนึ่งมาก่อนบ่
เออ
อืมผู้ชายคนใด
บ้านนี้หนึ่งนี่ก็คือเอาหนึ่งผู้ชายมาก่อนสิบ่
ผู้คนมาก่อนเด้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมเอ่อบาดนี้ย่างนำมาบัดหลังอีกสี่บาท
ก็เป็นสี่คน
ค่ะ
เออก็สิว่าหนึ่งสี่เจ็ด
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เจ็ดนี่จังไดก็เป็นเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด
เออ
แต่ว่าคุณ
เจ็ดจะเป็นเจ็ด
เจ็ด
ตา
เนาะ
เออเจ็ดนี่
นี่เพิ่นก็แปลแม่นเนาะเพราะว่าเจ็ดนี่
ค่ะ
เออเจ็ดนี่มา
รอบไรเพิ่นก็เอาเจ็ด
มาแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
เออ บางหันอันออกเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้เจ็ดสิไปอยู่ท้ายเด้อบาด
ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะค่ะ
คันฝันเห็นเจกนี่บ่พลาดเนาะค่ะ
เออ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เป็นเจ็ดนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเบิ่งสิล่างหรือบนล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่แน่เนาะคุณตาเนาะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นให้เป็นปริศนามาก่อนผู้
ค่ะ
เออ
หนึ่งเนาะบ้านนี้รอบสองมา มาสี่เนาะ
เออ
ค่ะ
เฮาเฮา
ก็เป็นหาคุณตารวมไว้เป็นหาค่ะ
เฮาก็แปลเอาจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นหาเจ็ด
เออสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดเอาขึ้นเอาลงไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หกหาเจ็ดเนาะ
อืม
หนึ่งสี่เจ็ด
ค่ะตัดเล่นเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้
เลขของคุณตา
เออ
ชม
ตัดหมุนเอาในนี้เนาะคุณตาเนาะ
เอานี่นะเออ
ค่ะ
ค่ะ
จับหน้าจับหลังกันไปหั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมไหมคะ
มันก็ก็มีเท่านี้ละอืม
ค่ะขอขอบคุณคุณตาหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเราเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณค่
เออ อืม อ่า
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะหนึ่งสี่เจ็ด หกห้าเจ็ดค่ะสี่เจ็ดห้าเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังตัวเลขเรื่องราวความฝันแนวทางของช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานนำกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะให้ช่องจ่าป้อค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ